เขาเร่งปุ๋ย เพราะว่าฝนก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้วเขาเจ้าเลยลงปุ๋ยฟ้าวลงปุ๋ยค้างน้ำไว้ลงปุ๋ยอย่างคัก น้ำบ่มีเลยเถื่อนต่อไป จนฮอดออกพรรษามันน้ำบ่มีหรอก <coughs> ฝนบ่ดีเวลาปีนี้ เพราะมันนั่น แล้งโดน มันแล้งโดนแล้ง คักแล้งแน่เพิ่น <coughs> แล้งยังคักล่ะ ฝนเพิ่งสิมาก่อนมั่งอั่น เดือนสิงหาเดือน กลางเดือนสิงหามัน มากับน้ำก็บ่ไหล น้ำบ่ไหลแล้ว <coughs> อืม พายางไปไปเรื่อยๆ พาเพิ่นเบิ่ง ชมทิวทัศน์กัน ไป นี่ เขตทุ่งนา ทุ่งนากัน เนี่ยทุ่งนาไปเพิ่น นี่ทุ่งนา ทุ่งนานี่ <coughs> เขาเขียว เขาเขียวกันแล้ว เขาเริ่มเขียว ต่างคนต่างกับคนปุ๋ยใส่ว่าหันเด้ฝนมา กลางเดือนว่าหันเขาเจ้าขนปุ๋ยใส่ แล่นเข้าตลาดซื้อปุ๋ยคนละสองสามพันคนนี้มันหวานฝ้าวหวานฝ้าวให้มันขึ้น เขาเจ้าตัดเข่าไป <coughs> ตัดเข่าแล้วก็อัดปุ๋ยเลยบัดนี้ ตัดเข่าถิ่ม แล้วก็อัดปุ๋ยใส่เข้าไป หน้าบางคนเขาบ่ตายก่อนเขาหยังก่อนเขาเจ้าก็ตัดถิ่มเลยปล่อยถิ่มเลยบ่ลงทุนเปลืองเงินเขาเจ้าว่า เอาเงินที่มีอยู่นี่ไปซื้อข้าวกินปีหน้าดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าเกี่ยวก็ <coughs> พอเขาเจ้าเกี่ยวเกี่ยวปุ๊บ เขาเจ้าสิขายค่ารถเกี่ยวมาล่ะนั่นมันซื้อตอนนั้นล่ะเขา ได้ตันบ่ถึงหมื่นดอก เออตันละเก้าพันแปดพันเขาเจ้าก็ฟ้าวขาย คนเฮ็ดนาได้ข้าวหลายๆเขาเจ้าฟ้าวขายแล้วก็ เก็บข้าวเหนียวไว้ถ้ากิน ข้าวเจ้าเขาเจ้าก็ ขาย ตันหนึ่งก็ประมาณ <coughs> หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งหมื่นสองพันประมาณนี้แหละเขาเจ้าคนมีเงินเขาเจ้าก็มาซื้อไว้เอาไปซื้อกินเขาเจ้ากินข้าวเจ้าได้แต่นี้ เขาเจ้าก็ บ่กินข้าวเหนียว กินกับพ่อปลาปลายคู่มือนี่ เพราะว่า <coughs> คนแต่ละ คนเขาเจ้าก็คิดบ่คือกันเนาะ ว่าเฮ็ดนาซุมื้อนี่มันมันบ่คือเก่า ต้นทุนมันสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะค่าปุ๋ย คนที่เฮ็ดนาคุมื้อนี้เขาเจ้าเป็นหนี้ธกสเขาเจ้าก็เฮ็ด <coughs> เขาเจ้าก็เฮ็ดเด้ เฮ็ดอาศัยว่าใช้หนี้ธกส ขายข้าวใช้หนี้ธกสตัดดอกมัน ผู้ลางคนก็ขายข้าวตัดดอก ผู้ใดมีเงินก็มาดักซื้อเอาโลด <coughs> มื้อเขาเจ้าเกี่ยวข้าวจ้างรถเกี่ยวข้าวเขาเจ้าขาย ตกลงกัน บางคนก็ขายบ่แพงเด้ วันนี้ขายแล้วเขาเจ้าไปเทพุ่นตากแดดเอาเองเอาขึ้นเล้าเอาเองเด้อผู้ใดมีเงิน ว่า <coughs> ผู้ลางคนเขาเจ้าลูกหลานเขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ถิ่นต่างถิ่นเขาเจ้าก็ส่งเงินมาให้ ส่งเงินมาให้ <coughs> ส่งเงินมาให้ให้พ่อกับแม่เขาเจ้าซื้อข้าวกินนาเขาก็ปล่อยคนอื่นเฮ็ดเด้เช่าให้คนอื่นเช่า ผู้ลางคนเฮ็ดว่าโอ๊ยต้นทุนสูงเขาเจ้าก็หาแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ผู้ลางคนก็เฮ็ดแบบนั้นคุมื้อนี้ เปลี่ยนไปเลยเด้คน คนทำนาเปลี่ยนไปเลยเด้ ให้เจ้าขายเขาเจ้าบ่ขายดอกเขาเจ้าก็ปล่อยทิ้งไว้นี่ล่ะ นาเขาเจ้าบางคน เขาเจ้าบ่เฮ็ดเขาเจ้าให้คนอื่นมาเฮ็ด นอนกินส่วนต่างสบายบ่ต้องนั่น บ่ต้องลงทุนปีใดฝนดีเนี่ยเขาเจ้าก็สิลงมือเฮ็ดเอง คันฝนบ่ดีปั๊บเขารู้นะ คันฝนวางเดือนเจ็ดเดือนแปดมานี่คันฝนตก นำๆนี่เขาเจ้ารู้เลยว่าฝนนี่ดีแท้ปีนี้ เขาเจ้าก็ ก็สิเฮ็ดเอานะ ครับผมเพราะว่าการทำนาเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปหลายแล้ว